หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจแน่วใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
แม้กาลเวลาถึงคราลาเพื่อนครู จากกันสู่หนทางใหม่ที่สดใส ร่วมสร้างฝันปันความรู้ตลอดไป ใจยังใกล้ผูกพันนิรันดร สวัสดีค่ะ การเกษียณอายุราชการในวันนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเป็นครู แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง ในฐานะลูกศิษย์ ขอให้คุณครูมีความสุขกับช่วงเวลาที่พักผ่อน ขอให้ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจไว้ และขอให้มีความสุขกับครอบครัว กับคนที่รัก ขอให้สุขภาพของคุณครูแข็งแรงและสดใสอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณคุณครูทุกอย่างที่คอยช่วยเหลือหนู คุณครูจะอยู่ในใจของหนูตลอดไปค่ะ รักนะคะ
ในมือไม่ใช่ก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์